พอแดดร่มลมตกก็ได้เวลาช้อปปิ้ง หาอะไรกินเพลินๆ แหมก็วัยรุ่นสมัยนี้ เขาต้องหาสถานที่ hang out ใหม่ๆกันอยู่ตลอด ยิ่งถ้าเป็นที่เก๋ๆ มีร้านค้าหลากหลาย บรรยากาศสบายๆ ยิ่งไม่พลาด อย่างเช่นที่นี่เลยค่ะ ตลาดนัดรถโบราณ The Walk ถือเป็นตลาดนัดเด็กแนวที่รวบรวมร้านค้าหลากหลาย ที่นี่มีจุดเด่นก็คือ จะมีรถโบราณที่หาดูได้ยากมาเปิดเป็นร้านขายของต่างๆ อย่างร้านนี้โบราณโบราณขนาดไหน ลองดูเอาเองละกันค่ะ
อ๋อขายพวกกางเกงเก่าเสื้อผ้าเก่าอะไรพวกนี้ครับนี่นี่ครับเก่าเก่าเก่าสุดนี่น่าจะประมาณ สี่สิบ ปีครับแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องแรงหน่อยนิดนึงเป็น Mazda บี หนึ่งพันหกร้อยครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซีเกียร์เดิมจะเป็นเกียร์คอพวงมาลัยที่บ้านก็มีเบนซ์อยู่แล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ขี่ส่วนมากจะขี่คันนี้มากกว่า
เดินเล่นกันเพลินๆ รู้สึกเริ่มจะคอแห้งค่ะ มองหาร้านขายน้ำก็มาสะดุดตากับความแนวของรถโบราณคันนี้ค่ะ
เปิดมานานแล้วครับ สามสี่ ปีได้ครับผม ส่วนมากจะเป็นพวกชากาแฟน้ำผึ้งแดงมะนาวโซดา ก็รถนี้นะครับ ได้ซากส่วนข้างหน้านี้มาก่อนที่อยุธยานะครับผม เป็นสำล้อปั่นนะครับข้างหลังเนี่ย อันนี้เป็นสำล้อเครื่องแล้วก็มาประกอบใส่กัน ขับได้จริงครับผมตัวนี้ เพราะเราเปลี่ยนเครื่องใหม่
พี่เขายังแอบบอกอีกนะคะว่า วันหนึ่งขายได้หลายร้อยแก้วเลยล่ะค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา มาที่นี่อีกร้านที่ไม่แวะก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ ดูสิคะ คนมุงกันนึกว่ามีเรื่อง พอเดินเข้าไปดู ร้านนี้เป็นร้านขายขนมครกใบเตย ที่มีสูตรเก่าแก่มากกว่า หกสิบ ปี ความพิเศษอยู่ตรงที่ใบเตยเป็นธรรมชาติแท้ๆ ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น นอกจากนี้ยังมีรสช็อกโกแลตแล้วก็รสนมแมวให้ได้ลองกันอีกด้วยค่ะ ถ้าอยากจะลิ้มลองความอร่อยของขนมครกร้านนี้ ต้องมีความอดทนกันสักหน่อยค่ะ เพราะบางคนอดทนรอ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็มี ดูสิคะ ใบจองคิว ยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียว
แล้วก็โดยเฉลี่ยถ้ามีคิวแบบขายได้จริงๆเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าคิว เก้าสิบ คิว ก็จะมีลูกค้าแบบแถวบ้านอะค่ะ เหมือนมาสั่งแล้วพี่เขาก็จะมาเอาตอนประมาณสักห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่คนขายมือเป็นระวิง หยอดขนมไปยิ้มไป แล้วลูกค้าล่ะคะ อยากจะรู้ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
ท้อมากค่ะ นี่คิวที่เจ็ดสิบแปดค่ะ
ประมาณน่าจะสองชั่วโมงครึ่ง ท้อค่ะ แต่อยากกิน
มาถึงอีกหนึ่งร้านที่เห็นแล้วก็ยังแปลกใจ ว่าทำไมทำไม ร้านตัดผมถึงมาอยู่ในตลาดนัดแบบนี้ แถมลูกค้ายังแน่นขนาด จนบางวันช่างตัดไม่ทัน ลูกค้าก็ต้องจองคิวข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ
เกินความคาดหมายไปมากเลย ก็คิดว่าจะนั่งรอลูกค้าแต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้ามาจองต่อ เอ้ยได้ตัดแบบว่าตลาดเลิกเงี้ยก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ยทำไมคนเยอะจัง
ชอบทรงไหนก็บอกพี่เขาได้เลยนะคะ รับรองว่าจัดให้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
มาได้ทุกอาทิตย์ แล้วก็มาช่วยน้องๆขายลูกชิ้น
เดินมาทั้งตลาดบอกได้เลยค่ะว่าเพลินมากๆ ทั้งสถานที่ที่เป็นที่โล่งเปิดกว้าง แถมอยู่ติดริมบึง อากาศก็เลยไม่ร้อนอย่างที่คิดค่ะ
ก็ชิลดีแล้วก็แบบวันนี้มันดึกแล้วไงไม่ร้อน
จริงๆแล้วมีร้านขนมร้านประจำที่แบบว่าถูกใจก็เลยมาบ่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ตามประสาผู้หญิงเลยรองเท้า เสื้อผ้า แทททูเคสมือถือ ทุกอย่างค่ะ เจออะไรชอบก็ซื้อเลย
หลังเลิกงานก็มาเดินเล่นชิลๆกันได้เลยนะคะ เขาเปิดทุกวันอังคารและวันพฤหัสตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเลยล่ะค่ะ